สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC ละอุ๋งอิง โอ้ย พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ปวดฟันเฮ็ดหยังก็บ่ถนัดได้มื้อนี้กินข้าวก็บ่ถนัดปวดฟัน <laughs> ก่อนเงินก็ โอ้ยบ่ยาก เจ็บ <laughs> พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องเกี่ยวกับ มื้อนี้บอสโจเนาะก็โพสต์ ว่าเกี่ยวกับว่าแกรับเชิญเนาะ รับเชิญของทีวีครับพี่น้องพร้อมและให้พร้อมเสมอแล้วก็คือบอสโจบอกว่าพร้อมสิไปก็ให้ติดต่อทางเบอร์ของบอสโจเนาะ ที่เขียนไว้นะครับพี่น้อง ที่เห็นบอสโจโพสต์อยู่ จักเบอร์หยังผมก็บ่ได้เบิ่งผมก็เริ่มเขียนไว้เนาะว่าเบอร์หยังที่ว่าติดต่อบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ เบิ่งทาง ของเพจบอสโจได้นะครับพี่น้องที่เขียนไว้นั่นน่ะ ก็ แน่แน่แน่นอนเลยก็คือว่ามี อีหล่าเฮาก็รับเชิญก็มี รายการตี10เนาะที่ว่ามีแล้วก็มีที่เคยเว้านะครับมีการตี10พระคุณพระช่วยแล้วก็ ไอ้ส่วนใน รายการอีกในกระแสไอ้โหนกระแสก็ถ้าเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องเนาะแล้วก็เล่าข่าวของสุริยุทธ์ก็ถ้าเบิ่งว่ามันมีหรือบ่แต่นี่ก็นี่มันมีข่าวออกมาเนาะว่า มีติดต่อมาจังซี่เนาะครับพี่น้องจังไดก็ถ้าเบิ่งครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เดือนสิงหาเนี่ยเห็นบอกว่าอิหร่านเตรียมพร้อมเสมอที่จะรับเชิญเนาะครับพี่น้องไปสิรับเชิญช่วงนี้ก็ ติดต่อได้ทางสาวน้อยคือว่านะครับพี่น้อง ที่บอสโจเคยว่าไว้เนาะครับพี่น้องแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งกับมื้อนี้ก็บอสโจก็รับนักร้องใหม่นะครับพี่น้องนะก็เห็นนั่งคุยนั่งผมก็ฟังจนจบกับพี่น้องฟัง ขับรถมาเรื่อยๆก็เบิ่งจนจบนะครับพี่น้อง ที่เห็นที่ว่านักร้องดังๆแน่ก็ มี นนท์ชานนท์อย่างนะครับชานนท์ของไอ้ที่ ชิงทุนใน45สมัยแล้วนะครับพี่น้องก็แต่ก่อนกับผมก็เห็นอยู่ ช่วงนั้นก็กำลังดังเนาะช่วงไอ้ประกวดนั่นแหละแต่นั้นมากก็บ่ค่อยเห็น ก็ไปมาก็ มาโพอยู่บ่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็คือสินาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง ชานนท์นะครับพี่น้องแล้วก็อีกอันนึงก็คือเคยอยู่ในวง บรรทมบันเทิงศิลป์ตีแล้วก็อีหยังอ่ะ ระเบียบตี ไอ้เชื่อซื้ออย่างนะ เจ๋งเป้งเลยครับพี่น้องนี่ก็กลายเป็นว่ากลับมาอยู่ สาวน้อยโอ้ยก็เห็นมาสมัครอยู่กับสาวน้อยนะครับบอสโจนะพี่น้องเนาะ ส่วนว่าอนาคตสิดังบ่ดังนั่นอันนั้นก็อยู่ที่บุญวาสนาของเฮาเนาะครับพี่น้อง แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ เห็นบอกว่า มีนี่ทั้งหมดมันหลายคนอยู่ครับแต่ผมบ่ค่อยได้จำเนาะมัน หลายคนอยู่ทั้งหมดมันมีจักคนมี นนท์ชานนท์แล้วก็มีอีก มีเท่าไหร่มี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7คน7คนบ่แม่นบ่ครับ7คนกับมีไอ้ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือเหมียวเด้เหมียวรัช ชื่อหยังนะเหมียวรัชดาพรเหรอ นั่นแหละครับพี่น้องเหมียวรัชดาพรน่ะมิวมิวหรือเหมียวเหมียวมิวมิว มิวรัชดาพร นั่นแหละครับอีกคนนึงก็เห็นแต่เห็นแล้วก็ไม่ได้เก่งๆนะครับพี่น้องมีแต่ระดับไอ้นักร้องแล้วเป็นนักร้องแล้วนะครับพี่น้องอีกคนนึงก็ผู้หญิงก็คือกันก็เป็นนักแต่งเพิ่นน่ะแต่งเพลงได้ครับพี่น้อง อันนั้นก็เก่งคือกันครับ โอ้รอบนี้ผมมีแต่บอสโจรับสมัครแต่คนแต่แบบว่าเก่งๆแล้วพี่น้องมา ก็ถ้าเบิ่งเหตุการณ์เนาะว่าสิเป็นจังไดอ่ะนี่นะก็แค่เพิ่นก็มารับมาสมัครเนาะ แล้วก็เห็นบอกว่าสิให้มาอีกเทื่อนึงก็ ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับพี่น้อง13 13 14 15พุ่นนะมันให้มาฝึกต่ออีกอ่ะก็คือมาช่วงพุ่นเนาะเพราะว่า วงอีหลาก็สิเปิดวงหลังกลัวหลังวง2ส่วนวง2น่ะก็เปิด จองตั๋วแล้วครับพี่น้อง129 บาท ทาง ใดเดี๋ยวเขาสิบอกให้ทางอีกเพจใหม่มั้งครับพี่น้องเห็นบอกว่าเพจใหม่สิ ให้เปิดนะเพจใหม่ถ้าเบิ่งถ้าติดตามเนาะครับพี่น้องไผสิซื้อตั๋วไปเบิ่งก็ เปิดวันที่31สิงหาคมครับพี่น้องมันก็สิมี อีหละอุ๋งอิงเฮาไปนำเด้อครับพี่น้องรับเชิญแล้วก็บอสโจก็รับเชิญนี่ก็เลยอีหละอุ๋งอิงเฮานำ โอ้ย ว่าสิบ่ได้ว่าสิบ่ อันนั้นไปว่ามากอ่ะเฮาก็เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งครับว่าคือสิได้ไปซื้อตั๋วนะครับพี่น้องซื้อบัตรน่ะเนาะ บัตรไอ้ไลฟ์สดนั่นล่ะไปเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิงเฮาแล้วก็สิมาเบิ่งแล้วก็มาคุยกันเนาะว่าเป็นจังไดเหตุการณ์ถ้าเบิ่งมื้อนั้น นี่ก็ถ้าเบิ่งว่าอีหล่าเฮาสิมีรับเชิญทีวีช่องใดแน่จังซี่เนาะก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามนะครับพี่น้องเห็นบอกว่าตี 10เนี่ยก็คือมันสิเหม็นมีเล่นช่วง3โมงมั้งครับมันเปลี่ยนมันมาเปลี่ยนเป็นกลางเว้นนะครับแต่ก่อนมันเป็นกลางคืนช่วง4ทุ่ม5ทุ่มสิ อันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นกลางเว้นกับประมาณ5โมงนะครับพี่น้อง เอ้ยบ่แม่นผู้เว้าผิดประมาณ3โมงนะครับ3โมงแลงนะครับพี่น้อง15นาฬิกาก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามเนาะว่ามื้อใด ไหลล่ะไปแน่ๆก็คือนั่นล่ะ วันที่20สิไปอัดนะครับพี่น้องและสิมา ออกทีวีมื้อใดก็ค่อยติดตามแล้วก็สิมีช่องใดติดตามอีหล่าอีกแน่เพราะว่าเห็นว่ามาติดต่อกันหลายช่องนะครับพี่น้องเพราะทุกคนก็ทุกช่องก็อยากสิเอาอีหล่าไปแล้วครับพี่น้องเพราะว่าอีหล่าเฮาเนี่ยคันไปแล้วอ่ะก็คือมีเรตติ้งเนาะเรตติ้งสูงว่าซั่นดอกขึ้นสูงว่าซั่นอ่ะ เห็น จั่งซั้นล่ะครับ โทรทัศน์ทุกคนทุกช่องก็อยากมีเรตติ้งสูง เพราะว่าหยัง สิได้มีโฆษณาหลายจั่งซี้เนาะ สิมีโฆษณาหลายไปเข้าจั่งซี้ก็โทรทัศน์ทุกช่องก็อยากได้มีเรตติ้ง เพราะว่าคันอีหล่าไปแล้วก็ยอมรับว่า FC อีหล่าเนี่ยไปเบิ่งกันหลายคักครับพี่น้อง ทั้งไลฟ์สดเอย ทั้งรายการแบบทีวีเอยจั่งซี้ อีหล่าสิไปเบิ่งหลายครับ ก็จั่งใดก็เฮาก็คอยติดตาม ก็ติดตามเบิ่งเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมครับ อีกอย่างหนึ่งก็มาติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล ให้ผมนำเด้อครับพี่น้อง ผมสิได้มีรายได้ แต่ตอนนี้ก็ถามว่ายื่นได้บ่ ยื่นได้แล้วครับ แต่บ่ทันผ่าน ยื่นมาสองเทื่อสามเทื่อแล้วบ่ผ่านครับพี่น้อง แต่ไอ้ที่ว่ากำหนดที่ว่า 1,000 คนกับ 4,000 ชั่วโมงเนี่ยมันผ่านแล้วครับ แต่เฮาสมัครบ่ผ่านแค่นั้นเอง จักเป็นหยังเหตุการณ์หยังก็บ่ฮู้คือกัน ไผฮู้ก็กดมาบอกแหน่ ก็กดมาหามาคุยนำแหน่ก็ได้ครับ ที่ใครไผอยากบอกก็มีช่องไอ้เพจผมก็ไอ้ช่องไอ้ที่นั่นน่ะ บ่แม่นเพจหรอกครับพี่น้อง ช่องไอ้ เขาเอิ้นหยังอะ เฟซ เฟซอะดิ เออ เฟซ บ่แม่นเพจ เฟซผมก็เนตรสุขจันทร์หั่นน่ะ มาบอกได้ มาบอกแหน่ว่าใครฮู้วิธี มาบอกกล่าวกันแหน่ครับพี่น้อง อยากได้มีรายได้ สิได้ไปหาถ่ายอีหล่าเต็มที่ เพราะว่านี่กว่าอีหล่าสิเปิดวง เฮาก็มีสิทธิ์ได้ปั้นไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ เบิ่งไปเรื่อยๆ ก็อัดไปเรื่อยๆ มื้อละคลิป มื้อละสองคลิปจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง แล้วแต่ว่าโอกาสมันเหมาะบ่จั่งซี้เนาะ จั่งใดเฮาก็คอยติดตามเนาะ FC หล่าทุกคน ก็ซอยติดตามผมนำเด้อครับพี่น้อง จั่งใดก็สิคอยฟังคอยคุยไปเรื่อยๆ มื้อนี้ก็เบิ่งแต่คลิปอีหล่าอยู่ไอ้พารากอนนะครับพี่น้อง สองคลิปสามคลิปอยู่ เห็นเพิ่งลงมาเนาะ เฮาก็ได้ไปเบิ่งอยู่ ฮู้ว่ามันผ่านมาแล้ว แต่ก็เบิ่ง เพราะว่าก็อยากเบิ่ง อยากมีความสุขเฮาเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็บ่เว้าหลาย ขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่มาติดตาม กดไลค์กดแชร์ จั่งใดก็ไผบ่ทันติดตามก็กดติดตามให้แหน่เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีครับ